สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่าง Pirelli Authorized Distributor by ATV Thailand ผู้ผลิตยางรถยนต์สัญชาติอิตาลี ผู้นำด้านยางรถยนต์ระดับโลกที่จะคอยสนับสนุนพวกเราตลอดการแข่งขันฟอร์มูล่าวันฤดูกาล 2024 นี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วกับช่วง Reflex Talk เช่นเคยครับหลังจบเกมการแข่งขันเราจะมาพบกันแบบนี้ที่นี่ทุกสัปดาห์ที่มีเกมการแข่งขันกันและวันนี้เราจะมาพูดถึงการแข่งขันฟอร์มูล่าวันสนามที่ 13 กับฮังการีนกรังปรีพร้อมกับ 5 ประเด็นสำคัญที่นำมาฝากทุกคนเช่นเคยจะมีประเด็นอะไรบ้างเราไปดูพร้อมกันครับ ก่อนจะเริ่มต้นประเด็นแรกตอนนี้ช่องของเราใกล้จะถึง 100,000 Subscribe แล้วฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ ประเด็นแรกฮังการีนกรังปรีปีนี้ร้อนแรงสุดๆวนกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งสำหรับฮังการีนกรังปรี 2024 กลับมาครั้งนี้มาพร้อมกับความร้อนแรงตั้งแต่อุณหภูมิ track ที่สูงราวๆ 47 องศาเลยทีเดียว นักแข่งหลายคนต้องใส่ cooling suit ที่มีน้ำแข็งแห้งเพื่อระงับความร้อนของร่างกายเอาไว้ก่อนแข่ง ขอเสริมนิดนึงนะครับใครที่อยากรู้เรื่องการใช้งานน้ำแข็งแห้งสามารถแวะเข้าไปชมคลิปที่ขึ้นอยู่มุมบนของจอได้นะครับช่องเคยทำเอาไว้ให้แล้ว มาต่อครับเกมการแข่งขันของสนามนี้ก็นับว่าร้อนแรงสุดๆไม่แพ้สภาพอากาศเลยครับ ตั้งแต่ช่วงต้นของการแข่งขันไปจนถึงรอบสุดท้ายมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายหลายคนสมหวังหลายคนผิดหวังซึ่งมันก็ทำให้คนดูอย่างเราสนุกไปกับการแข่งขันได้ไม่น้อยเลยแหละครับ แถม Lando Norris ที่ใครหลายคนคิดว่าเขาจะเป็นผู้นำในช่วงต้นการแข่งขันก็ดูจะออกตัวผิดลายไปหน่อยแทนที่จะบังแม็กเวอร์สตัปเปนจากทีมคู่แข่งเอาไว้แต่ก็ดันขับกินลายเข้าไปหาน้องในทีมซะอย่างนั้นซึ่งก็เป็นเหตุผลทำให้เขาเสียสถานะผู้นำตั้งแต่ช่วงต้นของการแข่งขันในสนามนี้เลย ประเด็นถัดมาประเด็นที่ 2 ไม่เป็นดั่งที่ตั้งใจ นอกจากกลุ่มหัวแถวที่ไล่ทำอันดับกันอย่างดุดันแล้วบรรดาแถวหลังหลายคันก็พยายามจะทำผลงานให้ได้ดีบางคันก็ขยับอันดับขึ้นไปได้แต่ไม่ใช่กับรถแข่งหมายเลข 10 ของทีมแข่งอาลพีนอย่างปีแอร์แกสลีที่สนามที่แล้วรถก็มีปัญหาตั้งแต่ยังไม่แข่งกับปัญหาเรื่องเกียร์มาสนามนี้จากที่แข่งขันอยู่ดีๆกับโดนเรียกให้เก็บรถกลางคันเพราะปัญหาเรื่องระบบไฮดรอลิกซะงั้นนี่อาจจะเป็นนักแข่งที่น่าเห็นใจเป็นอย่างมากในปีนี้ ส่วน teammate ของเขาอย่างเอสเตอร์บานโอคอนเองผู้เคยชนะการแข่งขันที่นี่เมื่อปี 2021 ปีนี้เขาจบการแข่งขันในอันดับที่ 18 ตำแหน่งรองบ๊วยซึ่งก็ดูแตกต่างกันเป็นอย่างมาก ใครที่เชียร์อัลพีในปีนี้คงต้องเซ็งไปตามๆกัน รวมไปถึงรถแข่งวิลเลียมทั้งสองคันที่ดูเหมือนว่าสนามนี้จะไม่ค่อยเข้าทางรถของพวกเขาเท่าไหร่อเล็กซานเดอร์อัลบอนจบการแข่งขันในอันดับที่ 14 พร้อมกับเสียงบ่นหนาหูจากแฟนๆกีฬาว่า race นี้ทีมเรียกเข้า pit ไวไปแถม pit ก็ยังช้าแบบสุดๆส่วนโลแกนซาเจนจบการแข่งขันในอันดับที่ 17 ไม่สามารถทำคะแนนเพิ่มจากเดิมได้ต้องแอบกระซิบบอกก่อนนะครับว่าสนามนี้ในช่วงการ qualify เทียบเวลาต่อรอบที่ดีที่สุดของนักแข่งทีมวิลเลียมในสนามนี้เมื่อปีที่แล้วกับปีนี้พวกเขาทั้งสองคนทำเวลาได้ดีกว่าเดิมถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีขึ้นแต่ก็น่าเสียดายที่ยังสู้จนจบ top 10 ไม่ได้ก็ต้องมาคอยลุ้นกันล่ะครับว่าการแข่งขันสนามหน้าที่เบลเยียมพวกเขาจะสามารถกลับมาทำผลงานได้ดีขึ้นหรือไม่ต้องคอยติดตามกันนะครับ ประเด็นถัดมาประเด็นที่ 3 ความใจร้อน สำหรับผลงานของทีมแข่ง Red Bull Racing ที่ฮังการอริงปีนี้ดูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่แม็กเวอร์สตาเปนต้องเสียพื้นที่ออกสตาร์ทแถวหน้าให้กับ2แมคคาเรนไปต่อเนื่องไปจนถึงการแข่งขันที่ดูจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นในหลายจุดหลายจังหวะ เริ่มตั้งแต่ปัญหารถเลี้ยวไม่เข้าในจังหวะต่อสู้กับแฮมิลตันจนรถหลุด track ออกไปเป็นจุดแรกที่ทำให้แม็กเริ่มหัวเสียจนกระทั่งการแข่งขันดำเนินมาถึงช่วงเปลี่ยนยางครั้งสุดท้ายแมคคาเรนเลือกใช้แผน undercut โดยเรียก Lando Norris เข้า pit ในรอบที่ 46 จากนั้นออสการ์ก็ตามมาในรอบที่ 48 ขณะที่เรดบูลเรียกแม็กเข้า pit ในรอบที่ 50 หรือราวๆ2รอบต่อจากนั้น ซึ่งมันก็ทำให้อันดับของแม็กร่วงลงจากอันดับที่ 3 ลงมาอยู่อันดับ 5 ตามหลังชาร์ลเลอแคร์ต้องเหนื่อยในการไล่แซงเอาอันดับคืนในช่วงท้ายโดยที่แม็กเองจากที่หัวเสียอยู่ก่อนแล้วเริ่มบ่นกับทีมมากกว่าเดิมถึงขั้นสบถชุดใหญ่ใส่ทีมกันเลยทีเดียวแต่สุดท้ายแม็กก็ไล่แซงชาร์ลจนได้ในจังหวะแซงที่สุดทางตรงโค้งหนึ่งในรอบที่ 57 โดยที่ด่านต่อไปของเขาก็คือลูอิสแฮมิลตันหากอยากขึ้นโพเดียมที่ฮังการอริง ด้วยรอบการแข่งขันที่เหลือไม่มากแม็กจึงใส่สุดกำลัง จนกระทั่งการแข่งขันดำเนินมาถึงรอบที่ 63 ที่สุดทางตรงโค้งหนึ่งเช่นเดิมแม็กดูเหมือนจะแซงแฮมิลตันให้ได้ในจังหวะนี้แต่ดูเหมือนว่าเขาจะใจร้อนเกินไปอีกทั้งจังหวะนั้นมีรถที่ถูกน็อกรอบวิ่งอยู่ในลายด้วยแฮมิลตันที่เป็นผู้นำสามารถหักหลบและกลับเข้าลายได้ก่อนจะถึงจุดเบรกไม่แน่ใจว่าแม็กเลือกจะทิ่มหรือกลับเข้าลายเดิมไม่ทันทำให้ต้องเบรกกระทันหันจนล้อล็อกไป แฮมิลตันที่อยู่ในลายเดิมก็หักเลี้ยวปกติทำให้ทั้งคู่ปะทะกันล้อหน้าฝั่งขวารถแฮมิลตันปะทะกับล้อหลังรถแม็กเข้าเต็มๆทำให้ท้ายรถลอยขึ้นกลางอากาศก่อนจะร่วงลงมากระแทกกับพื้นจนหลุด track ออกไปแต่โชคดีที่ไม่ได้มีชิ้นส่วนใดเสียหายสามารถกลับมาแข่งต่อได้ แต่สิ่งที่เสียหายคือโอกาสจบอันดับที่ 3 บนโพเดียมและต้องสูญเสียอันดับที่ 4 ให้กับชาร์ลเลอแคร์อีกเข้าเส้นชัยในอันดับที่ 5 ที่ฮังการีนกลางปี 2024 ไปในที่สุด ส่วนนักแข่งของเรดบูลอีกหนึ่งคนอย่างเซอร์จิโอเปเรสแม้จะไล่ขึ้นมาจากท้ายแถวจนมาจบอันดับที่ 7 ได้แต่เชื่อเลยว่าเก้าอี้ของเขายังคงสั่นคลอนต่อไปหากผลงานยังไม่กลับเข้ามาอยู่ในมาตรฐานเดิมของตัวเองมีโอกาสที่เขาจะเสียตำแหน่งในทีมโรงงานให้กับคนอื่นเป็นแน่ แต่ผมคิดว่าปัญหาที่เชโก้เผชิญอยู่ตอนนี้คงหนักหนาพอสมควรหากเขาทำผลงานในช่วง qualify ได้ดีผลการแข่งขันก็คงจะดีกว่านี้อย่างแน่นอนครับ ประเด็นต่อมาประเด็นที่ 4 มาแบบนิ่งๆ ยังคงมั่นใจอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับลูอิสแฮมิลตันหลังจากฉลองการกลับมายืนในโพเดียมสูงสุดที่สนามซิลเวอร์สโตนได้ทำให้หลายคนต่างคาดหวังว่าเขาจะทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง และแฮมิลตันก็ทำมาได้สำเร็จ ถึงแม้จะไม่ใช่ผู้ชนะ แต่การขึ้นโพเดียมอันดับที่ 3 ได้ก็นับว่าสุดยอดแล้วล่ะครับ อีกทั้งยังเป็นโพเดียมครั้งที่ 3 ของปีนี้ และเป็นโพเดียมครั้งที่ 200 ตลอดเส้นทางอาชีพของเขาด้วย ในการแข่งขันฟอร์มของแฮมิลตันอาจจะไม่ได้มีจังหวะหวือหวามากนัก แต่ก็มีจังหวะโชว์ความนิ่งและฝีมืออยู่หลายจังหวะ เช่นจังหวะการป้องกันอันดับจากแม็กช่วงประมาณรอบที่ 35 ที่แฮมิลตันพยายามป้องกันแบบสุดฤทธิ์โชคดีที่แม็กดันมีปัญหาเลี้ยวไม่เข้าทำให้จังหวะนั้นเขาจึงหลุดมาได้ และอีกหนึ่งจังหวะก็คือช็อตเด็ดของสนามนี้ที่สุดทางตรงโค้งหนึ่งกับการต้องปะทะกับแม็กอีกครั้ง ก่อนจะเป็นฝ่ายที่ชิงความได้เปรียบ และขับเข้าเส้นชัยคว้าโพเดียมอันดับที่ 3 ที่ฮังการอริงได้ในที่สุดนั่นเองครับ และประเด็นสุดท้ายชัยชนะครั้งแรก จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฮังการีนกลางปี 2024 และผู้ชนะก็คือเจ้าหนู Oscar Piastri จากทีมแข่งแมคคาเรน ถึงแม้การเข้าเส้นชัยในฐานะ the winner ของเขาดูจะมีข้อกังขาอยู่ไม่น้อยกับ team order ของแมคคาเรนที่ดูจะโจ่งแจ้งเกินไปหน่อย บทสนทนาที่คุยกันระหว่างนักแข่งกับทีมที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดรุนแรงในบางช่วงบางตอนของการสื่อสาร ถ้าผมเป็น Lando Norris ก็คงจะน้ำตาตกในอยู่เหมือนกันนะครับกับคำที่ว่าคุณอย่าลืมนะว่าการคว้าแชมป์ในการแข่งขันมันเป็นสิ่งที่ทำคนเดียวไม่ได้คุณต้องการออสการ์คุณต้องการทีมสิ่งที่พูดมาล้วนเป็นความจริงทั้งสิ้นแต่ฟังดูแล้วก็แอบขนลุกขนพองไปหน่อย แต่ก็นั่นแหละครับฟอร์มูล่าวันคือกีฬาที่ต้องทำงานกันเป็นทีมเป็นผลให้แลนโดที่นำการแข่งขันอยู่ในเวลานั้นกับรอบการแข่งขันที่เหลือ2รอบต้องยกคันเร่งหลีกทางให้กับ teammate อย่างออสการ์แซงขึ้นไปจบบนโพเดียมสูงสุดแทน จากเหตุการณ์นี้นำมาซึ่งสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะกระอักกระอ่วนผมเองจับตาดูปฏิกิริยาของทั้งคู่ว่าจะเป็นเช่นไรเมื่อต้องมาเจอกันที่พาร์คเฟอร์เม่ แต่แล้วทุกอย่างก็คลี่คลายลงเมื่อแลนโดเข้าไปแสดงความยินดีกับชัยชนะของ Oscar Piastri ทันทีถึงรถของน้องโชว์สปิริตและความเป็นทีมเวิร์กของตัวเองได้เป็นอย่างดีไม่ทำให้เรื่องราวมันดราม่าไปมากกว่านี้ ส่วนทางด้านของออสการ์เองถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ชนะการแข่งขันแต่เจ้าตัวเหมือนจะดีใจได้ไม่ค่อยสุดแม้จะเป็นชัยชนะครั้งแรกของเขาในฟอร์มูล่าวันก็ตามไม่แน่อาจจะเป็นเพราะบุคลิกของน้องหรือไม่แต่ก็แอบเห็นใจน้องอยู่พอสมควรเลยแหละครับ แต่ไม่ว่ายังไงก็ต้องยอมรับนะครับว่าออสการ์เองก็ขับได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกันในสนามนี้เหมาะสมกับตำแหน่งผู้ชนะกลายเป็นนักขับออสซี่คนที่ 5 ที่สามารถคว้าชัยชนะในรายการแข่งขันฟอร์มูล่าวันได้สำเร็จ ส่วน Lando Norris ก็สามารถจบการแข่งขันในอันดับที่ 2 ถึงแม้จะออกสตาร์ทได้ไม่ดีแต่ในช่วงท้ายเขาเร็วมากกว่าใครในสนามจบสุดสัปดาห์ที่ฮังการอริงไปอย่างสวยงามสำหรับทีมแข่งแมคคาเรนและโพเดียม 1-2 ของพวกเขาในสนามนี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของพวกเขาได้เป็นอย่างดีว่ามีการพัฒนาขึ้นจากเดิมเป็นอย่างมากและพวกเขาอาจจะเรียกได้ว่าเป็นคู่ต่อกรที่น่ากลัวที่สุดทีมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะเวลานี้ สำหรับความเคลื่อนไหวอื่นๆเพิ่มเติม ทุกคนสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ของ Reflex Channel ทางช่องได้เปิดเพจไว้พูดคุย อัปเดตเรื่องราวรายวันกับทุกคน ตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็ครบ 10,000 คนแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ เราจะเดินต่อไปเรื่อยๆ อย่าลืมแวะไปพูดคุยกันนะครับ ปิดท้ายด้วยผลการแข่งขันสนามที่ 13 กับ Hungarian Grand Prix 2024 กันครับ สำหรับผู้ชนะในสนามนี้ก็คือ Oscar Piastri ตามมาด้วย Lando Norris ลูอิสแฮมิลตัน ชาร์ลเลอแคร์ แม็กซ์ เวอร์สตัปเปน คาร์ลอส ไซน์ เซอร์จิโอ เปเรส จอร์จ รัสเซล ยูกิ ซุโนดะ แลนซ์ สโตรล เฟอร์นันโด อลอนโซ แดเนียล ริคเกียโด นิโค ไฮเกนเบิร์ก อเล็กซานเดอร์ อัลบอน เควิน แมกนูเซน วัลเทอรี่ บอทาส โลแกน ซาเจน เอสเตอร์บาน โอคอน และสุดท้ายโชกวนยูครับ ส่วนคนที่ไม่จบการแข่งขันก็คือปีแอร์ แกสลีย์ ขยับมาดู4อันดับบนตารางคะแนนแชมป์โลกประเภทนักแข่งกันครับ โดยผู้นำยังคงเป็นแม็กซ์ เวอร์สตัปเปนตามมาด้วย Lando Norris ชาร์ล เลอแคร์ คาร์ลอส ไซน์ Oscar Piastri ลูอิส แฮมิลตัน เซอร์จิโอ เปเรส จอร์จ รัสเซล เฟอร์นันโด อลอนโซ และแลนซ์ สโตรลครับ ส่วนอันดับแชมป์โลกประเภททีมผู้ผลิต ผู้นำยังคงเป็น Red Bull Racing ตามมาด้วย McLaren Ferrari Mercedes Aston Martin Visa RB Haas Alpine Williams และ Kick Sauber ครับ โดยสนามถัดไปจะเดินทางไปแข่งขันกันที่เบลเยียมกับสนามสปาฟรังโกชอม ใครจะสามารถคว้าชัยชนะมาครองได้ ก็ต้องคอยติดตามรับชมกันนะครับ ก่อนจะจากกันไป หากใครที่มองหายางรถยนต์คุณภาพเยี่ยม อย่าลืมนึกถึง Pirelli Authorized Distributor by ATV Thailand ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยาง Pirelli ที่มีขนาดยางครอบคลุมรถมากที่สุดในประเทศไทยกันนะครับ หากท่านใดสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Pirelli Authorized Distributor by ATV Thailand หรือทาง Line OA @pirelli.thailand ได้เลยนะครับ สุดท้ายหากมีประเด็นไหนที่ผมผิดพลาดหรือตกหล่น ทุกคนมาช่วยเสริมเพิ่มเติมที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเช่นเคยนะครับ และตอนนี้ใกล้จะถึง 100,000 ซับแล้ว ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับการสนับสนุนช่อง Butter Sport ช่องนี้สำหรับเรื่องราวในวันนี้มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ